สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูตัวอย่างตัวละครดาเลียกันนะ น้องดอกดาเลียของเรา คนนี้เขาบอกว่าเป็นแฟนเก่าแบล็กสวอนด้วยนะ เอ้ยไม่ใช่ เอ่อ คนรู้จักนะ เคยรู้จักกันก่อน ไม่รู้ไปรู้จักกันท่าไหนนะฮะ ตัวนี้อยากได้พอสมควรนะ แต่ว่าผมไม่มีสุ่มสักโลเลย เออ เพชรเกลี้ยงเลย ไปดูดีกว่า
コンスタンス、
อุ้ย
最も優秀で野心にあふれた子よ。お前に教えることはない。
เสียงพ่อเขานี่ โอ้โหงานศพ
見つけた。涙じゃ
โอ้โหต้องมาคู่กันจริงๆด้วยครับ
復讐への渇望は隠せない。すべてがうまくいくように、あなたをこの手の中に。
ว้าว
あなた、お葬式ではお静かに。そう？
อื้อหือ
それに
เขาเล่นกันมา
乱暴にはまだ不慣れですの。なら
ใครลุกใครรับวะเนี่ย
優しくね。おしまいですか？
ตอนนี้เหมือนดาเลียจะรับอยู่นะฮะอุ้ยลุกแล้วครับ
リードする方が私らしいかもしれません。
เออ โดนละ
リズムを外さないように。ご安心を。
ว้าว
リードは得意ですから。
สู้กันแบบเหนือจินตนาการมาก อื้อหือ
ねえ、記憶の嵐のダンス、リードはどちらかしら。
ต้องเติมอีกอะ
あなたじゃないのね。もうびっくり。
อุ้ย
でしたら <laughs>
ลุ้นนะ
もう一曲いかが？戻ってきた。
อืม อันนี้อยู่ที่งานศพนะฮะ
場所を変えましょうか。ええ。
แม่
さようなら、お父様。
เขาทำอะไรกันในงานศพพ่อเขาวะนะ ว่าแต่ลุงไฟจะตายจริงเหรอวะ ตาย เออ แต่จัดงานศพแล้ว ตายเถอะ เป็นเศษขนาดนั้น อืม น้องคอนสแตนต์นะฮะ หรือน้อง เอ่อ ดอกดาเลียก็จะมาในแพทหน้าแล้วนะฮะ อีกวันหนึ่งไหม ซึ่ง เอ่อ ตัวนี้ก็ไม่ได้เอามาเล่นกับแบ็กสวอนแต่อย่างใดนะ เพราะว่าความเข้ากันนั้นเป็นศูนย์ <laughs> แต่ผมอยากได้นะ อยากเอามาเล่นคู่กัน เออ เอ็ม โอ ซี สิบเอ็ด ก็พอแล้วป่าวะ ไปรอดูว่าวันเปิดกาชาจะมีอะไรให้เปิดนะฮะ ก็ผมอาจจะเปิดช้าหน่อย เพราะว่าเพชรไม่เหลือเลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย